สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการประกันวันนี้นะครับอีกเช่นเคยทุกๆสัปดาห์นะครับในวันเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมแล้วก็คุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ ก็จะมารายงานสถานการณ์ในแวดวงประกันภัยประกันชีวิต รวมทั้งอัปเดตสถานการณ์ที่เป็นประเด็นร้อนๆต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับก็ตรงนี้เราก็จะมาไล่เรียงกันนะครับทีละเรื่องทีละหัวข้อทีละประเด็นกันนะครับว่า มีเรื่องไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็ช่วงสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่หลายๆคนได้ติดตามข่าวนะครับว่าเป็นช่วงเข้าเขตร่องมรสุม เข้าสู่ปลายฤดูฝนนะครับแน่นอนพายุฝนต่างๆก็เริ่มถาโถมเข้ามา หลายจังหวัดนะครับก็มีผลกระทบ เรื่องปัญหาอุทกภัยเรื่องปัญหาเรื่องของน้ำท่วมต่างๆนะครับซึ่งก็มีรายงาน ภาพข่าวที่เราเห็นในทีวีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมาประเมินกันในเรื่องของความเสียหายนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชน
ครับ
มันเข้าข่ายในเรื่องของ การที่จะต้องได้รับสิทธิ์ นะครับในเรื่องของการประกันภัยพิบัตินะครับที่ทางรัฐบาลมีการตั้งกองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติเอาไว้ ตรงนี้ก็จะต้องมาพิจารณาดูว่าตรงไหนที่มันเข้าข่ายหรือ อยู่ในข่ายที่จะต้องมีการชดเชยความเสียหายนะครับซึ่งต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นกรณีที่
ครับ
รัฐนะครับคือรัฐบาลนะครับจะต้องเข้ามาเยียวยาชดเชยความเสียหายกรณีที่บ้านเรือนประสบน้ำท่วมนะครับในปริมาณที่ค่อนข้างสูงแล้วก็อยู่กับน้ำเป็นเวลานานนะครับ ไม่สามารถไปประกอบอาชีพได้ตามปกติ ทรัพย์สินนะครับที่อยู่ในอาคารบ้านเรือนต่างๆประสบความเสียหายตรงนี้กรณีศึกษาจากปี 2554 คุณอนุสรณ์จะได้เห็นว่ารัฐบาลก็มีการจัดงบประมาณเขาเรียกว่าเป็นเงินจ่ายเพื่อเยียวยานะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือคนละส่วนกับกรณีกับประกันนะครับคือประกันนี่จะได้รับสิทธิ์ตามความเสียหายที่รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี
คนละส่วนกันครับ ครับ
นะครับผ่านการเสนอร่างจากกระทรวงมหาดไทยในการที่จะประกาศว่าพื้นที่นั้น
เป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
เป็นภัยพิบัตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมาตรวจสอบกันว่าในช่วง1เดือน 1-2 เดือนที่ผ่านมานะครับหลายๆพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับซึ่งอยู่กับน้ำ
ครับ
นะครับมาเป็นเวลานานแล้วก็น้ำขึ้นอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็จะต้องมาตรวจสอบกันนะครับว่ามันเข้าข่าย ในเรื่องของกรณีที่มีการทำประกันเขาเรียกว่าภัยพิบัติเนี่ยนะครับมันจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายอย่างไรนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาดูเรื่องของ ส่วนที่เป็นความคืบหน้า
ครับ
นะครับล่าสุดนะครับของกองทุนประกันภัยพิบัตินะครับว่าตรงนี้ในรอบ 8-9 เดือนที่ผ่านมาตรงนี้คุณอนุสรณ์มีตัวเลขจะเอามารายงานให้คุณผู้ชมนะครับอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ตัวเลขที่รายงานออกมาจะเป็นเริ่มตั้งแต่วันที่ตั้งกองทุนของวันแรกของกองทุนภัยพิบัติก็คือตั้งแต่ 28 มีนาคม 2515 ถึง ตัวเลขอัปเดตล่าสุดก็คือ 22 สิงหาคม 2515 56 ครับคือมีกรมธรรม์ภัยพิบัติทั้งสิ้น 1,615,429 ฉบับคิดเป็นจำนวนกรมธรรม์ความคุ้มครองอยู่ที่ 1,394,085 ฉบับโดยทุนประกันภัยมีความคุ้มครองอยู่ที่ 90,069 ล้านบาทและทุนประกันภัยต่อตามสัดส่วนของกองทุนมีความคุ้มครองอยู่ที่ 50,735 ล้านบาท โดยในส่วนนี้ก็ คือข่าวก่อนที่ในช่วงน้ำท่วมอยู่ก็จะมี7บริษัทที่ออกมารับประกันภัยในของภัยพิบัติของบริษัทของกองทุนที่ขายอยู่
ครับ
คือรับไปบริหารเองโดยมี7บริษัทก็คือมี
อืม
IOE ประกันภัย QB ประกันภัยสยามซิตี้ประกันภัย
ครับ ครับ
สมโภชเจแปนประกันภัยสหมงคลประกันภัยมิตซุยซูมิโตโมประกันภัยและ เมืองไทยประกันภัยที่เสนอราคาเบี้ยประกันต่ำกว่ากองทุนโดยปกติคือกองทุนถ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยจะขายเบี้ยประกัน500บาทคุ้มครอง 100,000 บาท
ครับ
แต่ว่าใน7บริษัทนี้คือขายเบี้ยต่ำกว่า
ต่ำกว่า 20% เท่าที่ทราบนะ
ครับต่ำกว่าแล้วก็รับไปบริหารเองก็แต่ว่าความเงื่อนไขในการ
อืม
ค่าชดใช้ค่าเสียหายก็จะเป็นในส่วนของกองทุนที่ตั้งเอาไว้
ครับ
ครับก็เนื่องจาก ไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมโดยปี
อืม
2515 จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อืม
ทำให้ปีนี้หลายบริษัทก็เริ่มจะเก็บไว้เองครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในตอนนี้
ครับ
ทางคุณพยุงศักดิ์ ชาติสุทธิผลประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมประกันภัยพิบัติ ออกมาเปิดเผยว่ายังไม่เข้าข่ายภัยพิบัติ
ครับ คือต้องรอการพิจารณาจาก
ครับ
หน่วยงานก็คือทางคณะรัฐมนตรีก่อนประเมินสถานการณ์ความเสียหายทีนี้การประเมินความเสียหายเนี่ย
ครับ
เขาจะดูอย่างนี้นะครับประเด็นแรกเนี่ยก็คือความเสียหายกรณีที่ในชุมชนในหมู่บ้าน หรือในตำบลนั้นๆนะครับเกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าหนึ่งเหตุการณ์เข้ามากระทบจากมหาอุทกภัยน้ำเหนือไหลบ่าน้ำป่าไหลเข้ามาถาโถมเข้ามาหรือเกิดเรียกพายุหมุนหรืออะไรต่างๆนะครับเป็นภัยที่เกิดแบบเฉียบพลันทันทีนะครับเข้ามากระทบในชุมชนย่านนั้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
กรณีที่เข้าไปสู่ในชุมชนเมืองก็ดีหรือในชุมชนในภาคเกษตรต่างๆถ้าเหตุการณ์ครั้งเดียวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายสูงถึง 5,000 ล้าน นะครับ 5,000 ล้านบาทขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวชี้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเข้าข่าย
ครับ
พื้นที่ภัยพิบัตินะครับนี่คือประเด็นหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น กรณี ที่ จะมีการ เรียกความเสียหายกรณีเป็นประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแน่นอนก็จะต้องมีผู้เสียหายอย่างน้อย2รายขึ้นไปนะครับที่จะยื่นเรียกร้องเงินสินไหมนะครับอันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับสำหรับกรณีที่เรียกว่าเข้าข่ายในการภัยพิบัตินะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็จะมีกรณีของพายุหรือแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวนี่ก็7ริกเตอร์ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีพายุหมุนหรือพายุลมพายุต่างๆความเร็วลมก็จะต้องอยู่ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของภัยพิบัติในรูปของวาตภัยอุทกภัยอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนกรณีภัยพิบัติจากน้ำท่วมนะครับอันนี้จะมีลำดับขั้นของมันอยู่
ครับ
4 ลำดับขั้นด้วยกันนะครับก็คือการจ่ายสินไหมเนี่ยตามระดับเขาเรียกว่าจ่ายตามระดับความสูงของน้ำนะฮะก็คือถ้าต่ำกว่า50นะครับ50เซนติเมตรก็จะจ่ายในอัตรา
ความสูงของน้ำครับ ครับ
30%
30%
นะครับของวงเงินนะครับความรับผิดชอบ ถ้า50เซนติเมตรขึ้นไปก็ 50% นะครับของวงเงินความรับผิดชอบเหมือนกันนะครับส่วนกรณีที่3ก็คือ75เซนติเมตรก็จะจ่าย75ของวงเงินนะครับส่วน100เซนติเมตรอันนี้ก็คือรับเต็มไปเลยนะครับสมมุติว่าเรามีวงเงินคุ้มครองอยู่ 100,000 นะครับถ้าสูงถึง100เมตรขึ้นไป
ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความชดเชยความเสียหาย 100,000 บาทนะครับอันนี้คือเป็นหลักการเบื้องต้นสำหรับการทำประกันนะครับในรูปเขาเรียกผ่านประกันภัยพิบัตินะฮะซึ่งในส่วนของมีทั้งน้ำมีทั้งลมมีทั้ง
ครับ
คลื่นทะเลสึนามิอะไรต่างๆตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าหลายคนไม่ได้มีที่อยู่อาศัยไม่ได้ซื้อ
ครับ
นะครับยังเช่าอยู่บางคนเช่าบ้านเรือนนะครับเช่าอาคารพาณิชย์อยู่อะไรต่างๆตรงนี้ถามว่าทำประกันได้ไหมนะครับตรงในส่วนของประกันนี่เขาบอกว่าทำได้นะครับก็คือมีสิทธิ์ที่จะไปซื้อทำประกันเขาเรียกซื้อประกันคล้ายๆซ้ำซ้อนกับตัวเจ้าของอาคารได้นะครับแต่ว่าความรับผิดชอบในความเสียหายก็จะดูแลเฉพาะเรื่องทรัพย์สินเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
นะครับตู้เย็นหม้อหุงข้าวพัดลม
ครับ
air condition อะไรต่างๆตรงนี้ก็จะมีสิทธิ์ที่จะซื้อความคุ้มครองในเรื่องของตัวทรัพย์สินได้นะครับเพราะฉะนั้น สรุปสถานการณ์ตรงนี้ก็คือว่าคนที่ทำประกันนะครับแน่นอนณวันนี้เวลานี้ ที่คุณอนุสรณ์รายงานไปก็คือเดือนสิงหานะครับแต่ถ้าลากยาวมาสักนิดถึง9กันยาเนี่ยก็จะเห็นว่า
ครับ
จำหน่ายกรมธรรม์ไปทั้งสิ้นนะครับประมาณ 1,670,000 นะครับฉบับนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขล่าสุดนะครับแต่ว่าเท่าที่เราชั่งน้ำหนักดูก็จะเห็นว่าการรับประกันภัยในรูปของภัยพิบัติจะเห็นว่า
ครับ
มีการรับเองเนี่ยในวงเงินก็ประมาณ
ครับ
50-50 ก็ไปรีสักครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะมีการแบ่งรับเอาไว้เองนะครับส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่ามีความมั่นใจว่า ปัญหาเรื่องของอุทกภัยร้ายแรงในบ้านเรานะครับคงไม่รุนแรงเหมือนกับ ปี
ครับ
2554 ที่ผ่านมานะครับตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ บริษัทหลายๆแห่งบริษัทประกันกล้ารับประกันนะครับรับเบี้ยเองมากขึ้นนะครับ แต่ว่าดูสัดส่วนนะครับจะเห็นชัดว่าในส่วนของอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ย มาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของจำนวนปริมาณนะครับก็คือ 94% นะครับมาจากบ้านเรือนทั้งนั้นเลยนะครับส่วนอีก 5% นะครับก็จะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า SME นะครับอุตสาหกรรมรายย่อยอุตสาหกรรมห้องแถวอะไรต่างๆอันนี้ก็ประมาณ 5% ของการซื้อนะครับ กรมธรรม์ประกันภัยพิบัตินะครับส่วนที่น้อยที่สุดก็คือ 1% นะครับ 1% นี่ก็คือพวกอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าใน 1% ของอุตสาหกรรมเนี่ยเทียบกับมูลค่าแล้วกลับกลายเป็นว่าอันดับ 1ถ้าคิดเป็นตัวเบี้ยก็ถือว่าอันดับ1นะครับเพราะเบี้ยทั้งสิ้น
ก็ เบี้ยอันดับหนึ่งครับ
ยอดอัปเดตล่าสุดนี่ก็จะอยู่ที่549ล้านบาทนะครับก็จะเป็นกลุ่มของอุตสาหกรรมซะ222นะครับหรือ 40% นะครับส่วนที่เป็นอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ 221% 221 ล้านบาทนะครับส่วนอีกประมาณ106 ล้านบาทก็จะเป็น SME นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของการนะครับรับประกันในรูปแบบประกันภัยพิบัตินะครับซึ่งก็จะต้องมา ติดตามดูว่าการประเมินของทางภาครัฐในเรื่องของความเสียหายนะครับอย่างจังหวัดที่เราไปมาปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีครับ
ก็ท่วมหลายอำเภอนะครับ
ครับ
มีหลายพื้นที่นะครับที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยยาวนานนับเป็น
ครับ
น่าจะเกิน 2-3 สัปดาห์แล้วน่าจะถึงเดือนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็น้ำก็อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่า พวก กลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับในเขตตัวเมืองก็มีนะครับตรงนี้เขาก็ดูระยะเวลาเหมือนกันการที่น้ำมาอยู่อาศัยในบ้านของเราเนี่ยมันยาวนานพอหรือ น้อยเกินไปแต่ว่าในหลักพื้นฐานที่เรารายงานไปสักครู่เนี่ยเขาก็มองว่าจะต้อง
ก็ 60 วันครับต่อหนึ่งเหตุการณ์ครับ
60 วัน นะครับ เนี่ยถ้าไม่ถึง60 วันก็หมายความว่าไม่ได้
ครับ
ทีนี้ก็อยู่ที่เรื่องของรัฐบาลแล้วนะครับว่าเรื่องเยียวยานะครับว่าจะต้องจ่ายยังไงหรือจะเข้าไปช่วยลดภาระให้กับ
ก็ ครับ
ประชาชนที่รับความเสียหายตรงนี้อย่างไรนะครับ
แต่ในส่วนนี้ถ้าเป็น บ้านที่อยู่อาศัยที่ทำประกันกับบริษัทประกันเพราะโดยในส่วนนี้ถ้าเป็นยังเป็นถือว่าเป็นภัยธรรมชาติ
อืม ครับ
ถ้าทำประกันเอาไว้น้ำท่วมทางบริษัทประกันต้องจ่าย
อืม
เพราะว่าแต่ว่าในทางกลับกันถ้ารัฐบาลประกาศออกมาในพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ บ้านที่ทำบริษัทประกันเอาไว้ก็ไม่ต้องจ่ายบริษัทก็ไม่ต้องจ่าย
อืม
คืออาจจะสับสนที่ผมก็เคยคุยบ่อยๆว่า มันจะมีประกันภัยพิบัติกับประกันน้ำท่วม
อืม
คือทางที่ดีก็คือต้องซื้อ2 อย่าง
ซื้อสองอย่างไว้
ครับเพื่อเป็นการคุ้มครองอย่างเช่นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ถ้ารัฐบาลไม่ประกาศ
ครับ
แต่ว่าทำประกันเอาไว้ก็ยังไงก็แน่นอนว่ายังไงก็ได้ครับในส่วนนี้
ยังไงก็ได้ อืม คือถ้าประกันน้ำท่วมว่ายังไงมันได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับ
ครับก็คือขอให้มีหลักฐาน
ครับ
มีความเสียหายจริงเกิดขึ้นนะครับก็สามารถไปเคลมสินไหมกับทางบริษัทประกันได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับว่าปีนี้แม้ว่าหลายๆคนจะคิดว่าปัญหาเรื่องน้ำท่วมยังไม่รุนแรงเหมือนกับปี
ครับ
2554 แต่หลายๆพื้นที่นะครับ ก็กลับสวนทางอย่างสิ้นเชิงนะครับความเสียหายกลับรุนแรงมากขึ้นโดยซ้ำไปนะครับอันนี้คือเพื่อความมั่นใจนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆท่านที่อยู่ในระหว่างรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อเวลานี้ว่า
ครับ ครับ
กรุงเทพปริมณฑลน้ำจะเข้ามาถึงไหม
ครับ
จะท่วมขังนานกี่วันกี่เดือนหรือยังไงนะครับก็เสียเงินสักนิดหนึ่งซื้อเบี้ยประกันนะครับภัยพิบัติก็ดีหรือน้ำท่วมก็ดีอันนี้อย่างน้อย ได้เงินคืนแน่ได้ความเสียหายได้กลับคืนมาแน่นอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ครับค่อยมาดูในเรื่องของประเด็นอื่นๆอีกหลายประเด็นครับ
ครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02